위험한 치르고 뜨거운 듯 이렇게 빠졌을 때 너무 정이 끝났어. 네가 되고 싶어 저기 콜 앞에 섰어. 거의 학교 심정이 삼켜.
나를 버리던 너에게 노래 흔들었던 내 best.
Excuse me, we know that sense 이젠 상관없어 난.
부서진 기분은 왠지 나쁘지 않네.
한심했던 날들보다 Watch, watch, get it, watch, watch me, yeah.
And I should get drinking.
그네를 버려 good boy gone bad. 두 버려 good boy gone bad. 사랑했던 good boy gone bad.
내 가슴 빨간 흉터
gone bad.
심장이 good girl
gone bad.
내가 했던 내 good boy
gone bad. Good boy gone
Good boy gone bad, good boy gone bad, good boy gone bad, good boy gone bad.
Good boy gone bad, good boy gone bad, good boy gone bad, good boy gone bad.
미안해서였는지 원한다. 망가진 내 모습을 채워놔. 마치 좀비처럼 dead alive. 사랑의 무덤 위에 태어나. 세상 to my 내 완전히 틀어진 내 face.
I just can't live it all the pain. 이젠 다 상관없어 난.
눈 감은 정말의 밤은 왠지 달콤해. 오히려 자유로워 난. Watch, watch, gotta watch, watch me, yeah.
내려버려 good boy gone bad. 더 버려 good boy gone bad. 사랑했던 good boy gone bad.
네 가슴 밝게 흉터
gone bad.
심장을 긋고
gone bad.
내가 했던 내 good boy
gone bad. Good boy gone bad.
뜨는 맘 널 절대 Love is alive, I love the light. 들려버려 burn it out.
집어치워 love cannot go forever be 다시 흘러머나 그런 diamond. Killed it, I killed it myself. 건너폭 지부러진 나 Get to the get out, not anymore. I like being bad.
So anybody good boy
Gone bad.
Somebody good boy
Gone bad.
너 사랑했던 good boy
Gone bad. Now.
네 가슴 바뀐 흉터
Gone bad.
심장이 good go
Gone dead.
네가 되는 good boy
Gone bad. Now. Good boy gone bad.
Good boy gone bad.
Good boy gone bad. Good boy gone bad. Good boy gone bad. Good boy gone bad.
Good boy gone bad.
และนี่คือทีม G ครับผมกรุ๊ป G ครับ ขอความรู้สึกสั้นๆ หลังจากโชว์สุดมันเมื่อสักครู่นี้ด้วยครับ
ก็สำหรับเพลง Good Boy Gone Bad ครับ ก็ได้ทำงานกับทีมนี้สนุกมากๆครับ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ทำงานด้วยกันครับ
เอาละครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญโหวตครับ ทีม director ครับ รบกวนขอคำแนะนำให้กับโชว์เมื่อสักครู่นี้ด้วยครับ เชิญครับ
พี่มาร์คทำได้ดีนะเมื่อกี้ ถือว่าใช้ได้ บางทีมาร์คจะต้องเข้าใจว่าเนื้อเพลงมันสื่อสารอะไร แล้วเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเนื้อเพลงนั้นก่อน ก่อนที่จะแสดงอะไรออกมาเนาะดังนั้นถือว่าถามว่าสอบผ่านในวันนี้ไหมคงใช่สำหรับจีซังเราว่ามันติดติดดับดับๆเนาะมันมีพลังบางอย่างที่เป็นท่อนที่เป็น main vocal ซึ่งทำได้ดีในหน้าที่ของตัวเอง แต่พอวันท่อนที่มันไม่ใช่ของพี่จีซังเองอะ facial expression ของจีซังก็จะ drop ลงมา
สำหรับเรื่องร้องแล้วกันนะคะของทีมนี้นะคะก็รู้สึกว่าทุกคนรับผิดชอบ part ของตัวเองได้ดีมาก คือเมื่อกี้พวกพี่ดูแล้วรู้สึกว่าแบบมันทึ่งในความแบบอุ้ยมันดุดันอะชอบไม่ได้มีอะไรอยากว่าค่ะ
พี่ชอบที่ขุนพลน่ะใส่ detail อะไรบางอย่างลงไป หรือว่าการที่แบบว่าใส่ acting ของการชกมวยเข้ามาในท่าเต้น ซึ่งมันเข้ากับชุดหรืออะไรใด ๆ ก็แล้วแต่นะที่มันเป็น detail เล็ก ๆ ที่ขุนพลแอบใส่เข้ามาแล้วมันทำให้โชว์มันดีขึ้นไปอีกอะนะอันนี้พี่อยากชมเป็นพิเศษครับ
ขุนพลเริ่มมีพัฒนาการในเรื่อง movement ที่มันดูสบาย แต่เอาอยู่แล้วน่าสนใจ เจเป็นคนที่มีความเดือดใน perform ในทุกครั้ง มันไม่มีอะไรไม่ดี แต่ว่าใจเย็นๆ บางครั้งจะลนแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็อลันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชื่นชม ถึงแม้ว่าอลันอาจจะยังไม่ได้มีลายท่าเต้นในทุกท่าที่ perfect แต่อลันมีพัฒนาการในทุกครั้งที่เห็นค่อนข้างภูมิใจในตัวอลัน เพราะว่ามามันเหมือนติดลบในเรื่องของ body ที่จะต้องแบบเรียนเต้น แต่ว่าวันนี้อลันทำให้พี่รู้สึกว่าภูมิใจนะที่อลันเข้ามาจนถึงจุดนี้เรามีพัฒนาการแบบนี้ ส่วนอโปเนี่ย choreograph จะทำอะไรมา เมื่ออยู่กับอโปมันก็ยังเป็นอโปที่มีเสน่ห์ ส่วนมาร์คค่ะค่อนข้างเซอร์ไพรส์แล้วก็เฮ้ยมาร์คมี mood นี้ที่แบบสู้เพื่อนว่ะ คือแบบเอ้ยเอาอยู่ แล้วเขาก็ได้ท่อนร้องที่ดีอยู่แล้วด้วยเนาะก็มาร์คมีพัฒนาการนะคะ
สำหรับพี่ถ้าจะถามว่ามีใครใน 6 คนนี้ที่เป็น good boy และ gone bad ที่สุดก็พี่มาร์กเนี่ยแหละ มาร์คจำความตั้งใจความพยายามนี้ไว้แล้วก็ หลังจากนี้พยายามทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างสม่ำเสมอ นะ
ตอนจริงๆตอนเมื่อเช้ารู้สึกว่ากลัว เพราะว่าที่ผ่านมาทำได้ไม่ดีครับ กลัวว่าแบบ จะเป็นตัวถ่วงทีมครับ กลัวว่าแบบจะเป็นคนที่ทำให้ทีมแพ้ ครับ ก็ ทำให้เต็มที่ครับ รู้สึกว่า แบบ moment สุดท้ายตอนที่ ก่อนขึ้น stage ก็คือ เหมือนก็แบบอยากทำให้เต็มที่แล้วก็ ไม่อยากให้เจ ตกรอบครับ
หลังจากที่โชว์เสร็จอะไรเงี้ยพี่มาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับคำชมเยอะมากแบบว่าแทบจะ MVP ของวันของทีมเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจแบบดีใจมากเลยแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวพี่มาร์คมากที่แบบ ขอบคุณมันรู้สึกขอบคุณที่เขาแบบ พูฟให้เห็นว่าเขาเองก็ตั้งใจได้เขาเองก็แบบพยายามทำเพื่อเจอะไรเงี้ยซึ่ง พี่มาร์คก็พูด ตลอดก่อนขึ้น stage ว่าแบบ พี่มาร์คจะไม่ยอมให้เจตกรอบเด็ดขาดอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาทำสิ่งนั้นจริงๆแล้วก็ รู้สึกขอบคุณเขามากที่แบบ ทำตามที่เราแบบสัญญากันไว้อะไรเงี้ย
มาถึงกรุ๊ปสุดท้ายในรอบเพลง K-POP นะครับ กรุ๊ป W พวกเขาจะมากันในเพลง Beatbox ของ NCT Dream เชิญรับชมเพลงของพวกเขาได้เลยครับ
สวัสดีครับ
พวกเราทีม W ครับ ตอนแรกที่พอได้รู้โจทย์เนี่ยตอนนั้นผมนอนห้องเดียวกับออโต้ใช่ไหมแล้วอยู่ดีออโต้ก็เรียกพี่เน็กพี่เน็กเร็ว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 แล้วเราก็วิ่งไปกันที่ห้องโถงแล้วผมก็งงอยู่ว่าคืออะไร
แต่เหมือนแบบสองคนนี้เขาแบบ วิ่งเข้ามาเปิดประตูห้องผมแล้วปั้งแล้วพี่มินป่าซึ่งตอนนั้นผมกำลังแบบร้องไห้อยู่ใต้ผ้าห่มเพราะว่าโดนออกจากบ้าน แบบเช็ดน้ำตาเสร็จก็วิ่งออกไปพร้อมกัน3คน
ของโบตอนแรกก็นอนอยู่ตอนนั้นโจทย์มาแล้วโบก็หันขวาไปหาจีซังแล้วก็แบบจีซัง มาอยู่ด้วยกันไหมแล้วจีซังก็แบบ แล้วซังก็เดินออกไปแล้วก็บอก จองละซังมา แล้วโบก็แบบเอ้าแล้วโบอะ แล้วก็ทิ้งโบ
แล้วผม แล้วผมก็เลยแบบเอ้ยโอโบก็มี skill การร้องที่ดีแล้วก็เลยดึงโอโบเข้ามา
แล้วตอนนี้เราก็มี position เป็น dance dance rap แล้วก็ vocal ใช่ไหมเราขาดแรปแล้วก็อีก position หนึ่งที่เรายังไม่รู้ว่าเราจะเลือกอะไร แล้วคนต่อมาก็คือพี่เพชรตอนนั้นพี่เพชรมาขออยู่ข้างๆพี่มินบอกว่าขออยู่ด้วยได้ไหมพี่มินขออยู่ด้วยได้ไหม
แต่ตอนนั้นมีแบบ
หมดหนทาง
ภูกับเพชรยืนอยู่ตรงนั้นใช่
คือตอนนั้นนะผมก็เดินเดินแบบเดินหาทีมอยู่แล้วก็ตอนนั้นเห็นโอโบก็เลยว่าแบบอยู่ทีมไหนอะไรประมาณนั้นแล้วก็เห็นพี่มินแล้วก็เนกกับออโต้แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่เคยทำงานกับ3คนนี้เลยก็เลยอยากลองอยู่ทีมนี้ครับ
W คือตอนแรกเราก็แบบมองหลายๆชื่อตอนแรกก็จะเนี่ยตอนแรกผมจะเอา X แต่ว่าทีมนั้นเอาไปก่อนแล้วก็เลยแบบเสนอชื่อขึ้นมาว่าแบบเป็น V แต่ว่าออโต้บอกว่า
มันดูแหลมไปสำหรับทีมเราเพราะว่าทีมเรามันแบบเป็นทีมที่
มันดูน่ารักเกินมันดูน่ารักแต่ V มันดูเท่เกินไป
ใช่ V มันดูเท่ไปเรารู้สึกว่าถ้าสมมติเป็น แบบ V แปลว่าพวกเราใช่ไหมแบบถ้าสมมติเป็น W E แล้วมันออกเสียงเป็น V เหมือนกัน ก็เลยเอาเป็นตัว W
แล้วก็มาตีต่างเองว่า W ก็คือ V กับ
V
กับ V สองตัวมันก็จะกลายเป็น V กับ V ก็คือพวกเราอยู่ด้วยกันครับ
พี่มินเป็น leader แบบพ่อ <laughs> หมายถึงแบบว่า ก็แบบ ก็พี่มินเป็นพี่ใหญ่แล้วเวลาให้คำปรึกษาหรือว่าเรียกนัดคุยอะไรเรื่องจริงจังพี่มินก็แบบจะเป็นคนเปิดหัวข้อแล้วก็แบบคอยเกลี้ยกล่อมฝ่ายต่างๆพูดให้แบบมันรู้สึกเคลียร์อะไรได้มากขึ้นพี่มินก็เลยเหมือนเป็น leader ที่เวลาพูดอะไรแล้วทุกคนจะฟัง
ในกลุ่มนี้ผมเป็น leader อย่างนี้ใช่ไหมครับแบบตำแหน่ง leader แบบทุกคนก็ โอเคผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะไว้ใจแบบประมาณหนึ่งในการให้ทำสิ่งนี้เพราะว่า น้องน้องๆก็ ดูแบบเดินเส้นทางมาตามที่แบบ ไปทางที่เราแบบอยากไปกันแบบได้โอเค
พี่มินจะเป็นคนที่ เอาใจคนอื่นนะครับแบบไม่ค่อยเห็นเรื่องท่อนของตัวเองว่ามันจะน้อยแบบคนอื่นขออะไรก็ให้ให้ให้ผมรู้สึกว่า บางทีผมก็ค้านแทนพี่มินว่าแบบอันนี้เท่านี้ให้พี่มินดีกว่านะตอนเลือก center ครับมันเริ่มจากตอนที่เราอยู่ในห้องซ้อมแล้วพี่ปรุงมาถามว่า ให้ ทีมนี้ตัดสินใจว่าใครจะเป็น center ตอนนั้นเราก็เลยเลือกจากท่อนครับแบบว่าใครท่อนที่แบบอยู่ center มากที่สุดแล้วก็ดูแบบสามารถทำให้ทุกคนรับรู้ได้ว่าเนี่ยคนนี้คือมวลรวมของทุกคนรวมกันแล้วก็แผ่รังสีออกไปให้ทุกคนได้เห็นตอนนั้นก็เลยเลือกเป็นพี่มินครับเพราะว่าพี่มินเป็นคนเปิด hook แรกเป็นคนทำปกจุกกะปกตะกะโอกะของพี่มินครับ ก็เลยตอนนั้นก็เลยเลือกพี่มิน
ตา and ตึง and ตา and ตบ and ตบ and ย่างปุ้งปุ้ง and ตึง
가라지기 원한 넌
ตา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 ขึ้น
ตึง
ตึงตึง ตึงตึงปะ and ตุ้งตาตารัวรัวรัว
พอมีการประชุมทางออนไลน์ครับ อยู่ๆก็การโหวตก็มีการเปลี่ยนเกิดขึ้น ตอนนั้นมี contestant อยู่2คนก็คือผมกับพี่มินครับ
มันจะมี candidate สองคนนั่นแหละพี่มินกับออโต้ที่แบบว่ามันเหมาะกับเพลง beatbox นะ แต่ว่ามันเป็นสองแบบอะผมว่าพี่มินจะเป็นอารมณ์แบบว่าถ้าพี่มินเป็น center พี่มินสามารถโฮภาพรวมโชว์นั้นได้ แต่ว่าผมว่าการที่ออโต้เป็น center เนี่ยมันสื่อสารกับเนื้อเพลงกับอารมณ์เพลงนั้นอะได้ดีกว่าพี่มิน
คิดว่าถ้าเกิดเป็นพี่มินด้วยที่แบบจะเป็นคนที่ จะคุมภาพรวมทั้งหมดอ่ะมันก็น่าจะแบบเป็นลูกศรที่พุ่งพุ่งไปแต่ว่าลูกศรที่มันพุ่งพุ่งไปหาแฟนคลับมันก็ต้องมีความสดใสปนอยู่ด้วย
รู้สึกว่าแบบ energy auto อ่ะดีดีใช่ไหมแต่มันแบบไม่รู้ว่าทุกคนจะแบบสามารถแบบ มี energy เท่าออโต้ได้หรือเปล่าแต่คือมันเป็นเรื่องที่ดีที่แบบมี energy ที่ดี
ของพี่มินเหมือนแบบ ทุกคนมารวมกัน แต่ว่าของผมมันเหมือนแบบเป็น energy ที่สดใสและดูเหมาะกับเพลงนี้
ใช่ คือถ้าถามจากความเหมาะสมว่าออโต้ควรเป็น center แล้วทุกคนควรทำตามแบบออโต้
คิดว่าแบบทุกคนควรจะแบบเพิ่ม energy ให้แบบตามออโต้
candidate คนแรกครับผม ออโต้ครับ เฮ้ยเรื่องนี้ผมจะนับคะแนนนะทุกคนหลับตาไว้
โอเค
คนต่อไปครับผม
ขึ้นนะ
candidate คนหนึ่งของพวกเราสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะ พี่มิน โอเค candidate
พร้อมแล้วครับ
ในเพลง Beatbox นะครับผมได้แก่ ออโต้ครับ
เย้
ก็ตอนนั้นก็ลังเลอะครับระหว่างสองคนนี้ แต่สุดท้ายก็เลือกออโต้เพราะว่าผมคือหนึ่งในคนที่เลือกออโต้ด้วยโหวตออโต้ตอนนั้น เพราะว่าผมเคยอธิบายทุกคนไปว่าสองคนนี้มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกัน เช่นออโต้จะมีความแบบน่ารักสดใสเหมาะกับเพลงนี้มาก แต่จะพา ทีมไปด้วยกันได้ไหมอันนี้อีกเรื่อง แต่พี่มินจะเป็นคนที่ จะพูดว่าจะใช้คำว่ารอก็ได้ รอเพื่อน แล้วก็แบบไปด้วยกันเป็นภาพรวมพี่มินจะทำจุดๆนั้นได้ดี แต่ถามว่าณตอนนั้นอะใครมีแนวโน้มที่จะทำมันได้ดีที่สุดผมว่าเป็นออโต้อยู่ดี
ผมรู้สึกโอเคกับพี่มิน แล้วก็ตอนแรกผม คิดว่าผมไม่เคยทำงานกับออโต้มาก่อน แต่ว่าที่ผ่านมาผมคิดว่าถ้าเกิดผมทำงานกับน้องอ่ะมันก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบไปได้ฉลุยฉิวไปเลย แต่ทีเนี้ย ผมรู้สึกว่าออโต้ก็เป็นเด็กเด็กที่มีความตั้งใจนะ มีความกระตือรือร้น
ก่อนหน้านี้ผมก็คิดว่าการที่ผมได้รับเลือกเป็น center แล้วก็การทำรับหน้าที่เป็น center เนี่ยก็อาจจะยากมากๆสำหรับผม แต่ว่าพอได้มาทำจริงๆแล้วผมก็คิดว่าผมก็สามารถทำได้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะแค่เพลงนี้หรือเปล่า แต่ผมก็อยากทำให้ได้ทุกเพลงครับ ในการเป็น center
Yeah, 미쳐 빨리 hop 만들어 yeah yeah Beatbox box 다 들어 yeah yeah 머릿속으로 완벽한 음악
Everywhere I go bring the beatbox.
อุ้ยดูดีมากอ่ะ ดูดี
ครับ
ดูแบบสบายใจแล้วอะ อะไรนะ ดูดีแต่ไม่ดูดีกว่าเหรอ
ไม่
ดูดีแล้วต้องดูด้วย
คือภาพรวมดีเลยค่ะ แล้วก็ดูแบบ energy ของน้องทุกคนดูแบบดูสามัคคีกันด้วยอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบ แก๊งร้องเมื่อกี้มันเหมือนเบานิดนึง แล้วก็ระวังวันจริงมันจะแบบว่าเหมือนพอเราร้องต่อไปอยากให้ฝึกเรื่องแรงนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือโน้ตอะไรอย่างเงี้ยมันดูดีแล้วเนาะ
ตรงพวกรู้สึก energy กับสไตล์มันดูถูกต้องดีนะ กับกลุ่มนี้แบบว่าเขารู้สึกว่า มันใช่อ่ะ
รู้สึกว่าพวกเราทั้ง 6 คนทำงานกันด้วยความเคยชินฮะ ด้วยความที่แบบ เราเคยทำงานด้วยกันมาหมดแล้วทุกอย่างมันเลยดูง่ายมั้ง รู้สึกว่าเราไปด้วยกันได้เร็วมากครับ
ก็คืออยากจะพูดว่าจริงๆทีมนี้มันมีการทำงานที่มันค่อนข้างแบบเป็นทีมเวิร์คที่ดี แล้วก็ค่อนข้างเร็ว แบบทุกคนแบบไม่ค่อยขี้เกียจกันนะจริงๆก็เหมือนแบบมาซ้อมก็คือซ้อมให้เสร็จแล้วก็จะได้พักทีเดียวเลย คือต้องซ้อมให้เสร็จเท่านั้นแล้วค่อยพัก
ขอบคุณนะครับ
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยป่ะเหนื่อยไหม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 
ดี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 วันนี้เก่งกันมาก
เอาจริงไหม
ไหนไหนไหน
เป็นไงพี่
เหนื่อยดิกินน้ำ
เต้นเสร็จเอาไปก่อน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 
เย็นสดชื่น
โอ้ย เย็นเลย
เมื่อกี้นี้อย่างมันอ่ะ
เมื่อกี้สนุกมาก
พอมีคนดูแล้วแบบเวลาคนดูตอนเราซ้อมมันก็ไม่เหมือนกับคนที่คนดู
ก็ตอนแรกเราไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้
จริง
เยอะมาก
เยอะกว่าที่คิดเยอะรู้สึกโอเคกว่าเพราะว่า energy แบบ
แบบคนดูส่งมาให้พวกเราพวกเราก็พยายามส่งกลับ
ตอนในห้องไม่มีคนไฮป์เลยไงแบบช่วยจริง
ช่วยเยอะ
ช่วยตลอด
ใครก็ตามที่ได้คะแนนรวมหลังท้าย คุณจะไม่ได้ไปต่อใน 789 Survival ครับ